โพดโพฝนตกพี่น้องจ๋าตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว ตกเบิดมือเบิดเวน ตกแท้ตกว่า หลังจากที่ห่างหายไปหลายมือ บ่ได้มาหาหลานหน่อยหลายมือพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เลยแวะมาหา ช่วงเย็นๆเนาะ หกโมงแล้ว ฝนก็ตกอีกแล้ว บ่ฮู้ว่าหลานน้อย นอนบ่ ฝนตก จนบ่เห็นแสงแดดแสงตะเวน ฮัลโหล เอาตกใจ <laughs> ตกใจดิ้นมาลืมมาลืม <laughs> โอ้ย บ่เห็นกันหลายวัน พอฮัลโหลดิ้นดึมบุมลุมบุมบุมบุม ตกใจบ่ ฮะ บ่ ตกใจค่อยบ่ หืม
ตกใจตกใจ
สวัสดีจ้า สบายดี
แม่ทิมแล้วบัดนี้
ทายหดจุกนมบัดนี้
เอาสบายดีเร็ว
สบายดีดีใจบ่ค่อยมาหาเหรอ
อันนี้ถ่าดีใจบ่นี่
ดีใจบ่ บ่ บ่ บ่เห็นกันจักมื้อแหละ บ่
จักมื้อ
ตั้งแต่บ่สบายนี่ก็ผอมลงเด้พี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นไข้เป็นเดือนตั้งแต่เดือนที่แล้ว อืม ยังอีกไม่กี่วันก็จะครบหกเดือนแล้ว
มื้ออื่น
บ่ มื้ออื่นก็ครบหกเดือนแล้ว วันที่สิบสี่พี่น้อง
วันที่สิบสี่มื้ออื่น
พรุ่งนี้ก็ครบหกเดือนแล้ว มื้อนี้วันที่สิบสามเนาะยายรวยไปไส
ออกหน้ากันสิลูก
บ่ เอายายรวยไปเผาหมูบ่
เผาหมูเกี่ยงเฮา
สลอยเลยค่ะ
ออกหน้านำกันไปเอาอีแม่ไปเก็บผัก
อืม พากันออกนาหมดบ่
ปะอยู่ก็พอ
อยู่สองพ่อลูก บ่ได้ออกให้ออกนาบ่เดี๋ยวนี้เหรอ
เดี๋ยวอย่า
บ่ ปีนี้คือสิบ่ได้เห็นหน้า <laughs> สิคานบัดนี้ <laughs> คานเป็นยัง
ถ้าสิหาก็ได้แต่เดาเงียบเดาเงียบ
หึ หางกับกงโกได้แบบ แต่ยังไปบ่เป็นอยู่บ่
หาก็ลุกได้แต่
เฮ้ยบ่ได้สิย่างนะหกเดือนแล้วเด้อนี่
หาก็ได้แต่
อืม
เอาเข่าขึ้นแล้วก็เดาเงียบเดาเงียบขึ้น
เดือนหน้าน่ะสิคานได้แล้ว หางกับกงโกขึ้นนะเห็นบ่พี่น้อง
เนี่ย
<laughs> ยังลอยเดี่ยวๆอยู่ บ่ เฮ้ยบ่ได้สิย่างนะ
สิไปแล้ว
ขนาดว่าอันคานบ่ <laughs> กระดึบกระดึบไป
ได้แต่โดดไปนั่นนี่แล้ว
ฮะ
เวลาอยู่คาขึ้นแล้วกระโดดไปเลยเอาหัวไปเลย
คานบ่เป็นเพราะกระโดดเอง ขนาดเราไปบ่ได้คานบ่เป็นนี่พี่น้อง
มามามา
จนใส่คอกไว้ สิกิ้งไปเรื่อยๆ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเออลุกลุกลุก
คานเพราะกระโดดไป <laughs> เอากระโดดไป กระโดดไป
อย่ามาอย่ามา อย่ามาพี่มา
เร็วๆ อืม
อย่ามา
อืม
อย่ามา
พูด
จะน้อยก็หายแล้ว
<laughs> เสียงเพิ่นบ่
จะน้อยก็หายแล้วบัดนี้
หืม
บ่ลูก
คือห้องดังแท้ บ่ หืม สวัสดีจ้า
เฒ่ามาแต่ไสมันสิถามพ่อเฒ่าหรือไหม
สวัสดีจ้า
ถามพ่อเฒ่าแม่พ่อเฒ่ามาแต่ไสมันสิคือบ่เห็นมื้อ
อุ้ย บ่เห็นกันหลายมื้อ แอะ <laughs> ยังจื้ออยู่บ่หืม จื้อข่อยอยู่บ่ บัดค่อยห้องใส่เพราะตกใจ แต่ละมื้อก็บ่ได้ออกจากบ้านพี่น้องก็อยู่นี่ล่ะ เนาะ
ฝนตกคุมื้อเลย
ช่วงนี้แห้งฝนตกออกนอกบ้านก็บ่ได้ตกแท้ตกว่า มื้อนี้ก็เบิดมื้อ
เมื่อวานมื้อซืนว่าสิพาออกไปเล่นนาฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเบิดเว็นเลย
ออกไปตากฝนบ่ได้เดี๋ยวสิไข้ เนาะ อืม อืม
บ่ได้ออกไปเล่นนาซ้ำนะลูกฝนตก
อืม เผาหมูก็เปลี่ยนกันออกเฝ้าพี่น้องเพอหมูได้ลูกเนาะ หมูก็ได้ลูกน้อยสิบสี่โตได้ซ้ำเก่า
บ่หลายบ่น้อย
ก็เลยเปลี่ยนกันออกไปเฝ้า กลางคืนเบ้าออกออกไปนอนเฝ้าบ่
แม่น
กลางคืนก็ต้องได้นอนเฝ้าเด้
ไปเฝ้ากลางคืน
กลางเว้นก็เปลี่ยนกันออกไปเฝ้า
แม่นแท้บ่ได้เผามันมีหมูตัวหนึ่งมันบ่มันบ่อยากแข็งแรงขามันยังบ่ ขามันเป็นขาโคงมันบ่
กินยัง กินยัง หึ
เอียะเอียะเอียะ
อาคารเนี่ยเบิ่งดูคานคาน คาน เร็วๆอันยกก้นขึ้นเร็วๆขี้คานนะคานคาน
เอาคานมาดู คานเร็วมามา มาเร็วมามาพอมา ยกขาขึ้นเร็ว ยกขามาเร็ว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 
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นเอา ยกยกยก
ยกขึ้น
ยกยกเร็ว
เร็วๆ
คานมาคานมา
<laughs> อืม
คานมาคานมาเร็ว ได้เท่านั้น
สิลอยแบบนั้นบ่ อ่า อ่า
ได้แต่เท่านั้น
ไอ้ เอ้ เอ้ย เอ้ เอ้ย ดีแต่นางบ่ให้พี่น้อง อืมอยู่เรื่องไผก็ได้ บางมื้อเขาหนีเบิดก็โทรให้ป้าลงมาเอาให้ ป้าเพิ่นอยู่บ้านเทิงบ้านเหนือนี่
เอ้ามันอยากเนี่ยอยากดูดนะ
กินนมแม่แน่กินนมป่องแน่
กินข้าว
ซุมื้อนี่ก็กินข้าวมื้อละสองเทื่อ อะคานคานเร็วๆนั่น คานมา
น่าจะได้นั่นแหละ
กระดูกยังบ่แข็งแรงบ่เออคานเร็วๆ เอ้ย <laughs> สิหงายหัวมันสิหงายไปใส่
สิโดดมาละ
เครื่องอันนั้นนะ
น่าจะเดาเนี่ย
เอาคานเร็วๆ คานบ่เป็นกระโดดไปเด้คานแล้วกระดึบไป
ใส่สูตรกิ้งกับโดด
บ่ทันก็กิ้ง พูนพูน พูน
อืมเอา
เอาคานเร็วๆคาน
ได้แต่ซ้ำนั้น หกเดือนได้แต่ซ้ำนั้น
คานมา เร็วๆคานนี่ข่อยเบิ่งดู คานนี่แหละ
อย่ามาอย่ามา มาพาพ่อมีมา มาเร็ว คานมา มาบ่ได้ได้แต่เดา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 นะ เจ็ดเดือนผมว่าจะสิคาน
อืมหกเดือนแล้ว บ่เจ็ดเดือนบ่สิคานหึ แปดเดือนนั่งบ่ เก้าเดือนก็เริ่มตั้งไข่ สิย่างบ่
บ่แม่นสิย่างก่อนนั่งบ่
อ่าอ่าคานแล้วคานคาน เอ้ยเอ้ยมันครึ่งบ่ได้บ่เฮ็ดอีหยังแนวนั้นนะ ฮะ
จะต้องเงียบต้องเงียบ
บ่ ลุก เออ ลุกเอา เอ้ยเอ้ย ไปบ่เป็นแล้วฮะ บ่ คานบ่ไปบ่เป็นมันอยากนั่งได้นั่น
เออ
อืม
มันอยากคาน
บ่
เอา
คานบ่ไปบ่เป็นบ่
เอา เอา
เฮ็ดอิหยังนั่น
คานบ่ได้
เร็วๆ
เอาคานให้ท่านผู้ชมเร็วๆเอา
อาคานมาโอ้ย
ได้ส่ำนั้น
หมดแฮง คานยังบ่ได้พี่น้องได้แต่กงโกขึ้น คานมา
ไม่ก่อนไปกระโดดกระโดดมา
คาน คานมาเร็วๆสิลอยอยู่หั่นบ่ ฮะ จักห้องอิหยัง บ่ อาบน้ำหรือยัง
อาบแล้วจ้า
อืม ตื่นที่เฮิงแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยยังไม่ทันได้นอนจ้ะนอนแต่เฮิง
เอายังบ่ทันได้นอนอยู่ บ่ฮะ
นอนกับบ่เฮิงดอก
สินอนจักโมงล่ะสิหกโมงแล้วนี่
บ่นอนนั่นแหละดีแล้วกลางคืนยังนอนบ่ยาก
นอนยาวบ่ อืม
คันนอนนั่นหัวแรงนี่โอ้ยเดึก นอน เอาไปอีกแล้วเอา
เอาคานเร็วๆ โอ้ย
เบิดเฮ
คานบ่เป็น มื้ออื่นก็หกเดือนแล้วนี่ เร็วๆ
มื่นพอทามีเขามากินเค้กมาเป่าเค้กน้ำมาลีเตอร์ว่าสิเด้อ
หกเดือนแล้วครบรอบครบรอบหกเดือน หกเดือนก็ครึ่งปีแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว เนาะ เพิ่นได้ช่วงน้องอลิศช่วง เอ่อสิบสี่ธันวา ก่อนปีใหม่
โย่
อ้าวอ้าวคานมาเร็วๆ คานมา
มันคานยากบ่ลูกเท่านั้น
ฝนทั้งนอกกับบาดแห้งบาดคอย
เอาเอาตูดมาผีมาตูดมาผีมา
สาเหตุที่ขังคอกไว้นี่เพราะว่าซุมื้อนี่ก็กิ่งไปเรื่อย ก็เลยให้อยู่ในคอก
อ่ะ เอาย่างเอาได้แต่ดาวเงียบนะบ่
นั่งดู นั่งได้ยัง
นั่งบ่ได้เอาลองนั่งดู
ฮะ อืม
เลือกสิลองนั่ง
เบิ่งแหน่ เพิ่นสิคานกับเบิ่งแหน่
เอาเฮ็ดหยังกันนะเอาเบิ่ง
ห่วย
เอาเอาเอาบ่ได้หัวเข่าคันเดียวหัวเข่าไปก็ได้แต่คานอยู่ดี
มันไปบ่เป็น อืมก้าวบ่เป็นอิหยังน่ะหือ
อ่ะนั่งดู
อิหยัง
นั่งได้แล้วอ่ะเอานั่งให้ป้าลุงเบิ่งเด้อนั่งได้แล้วเอา
อ่ะนั่ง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 
เอานั่งได้แล้ว
นั่งเร็วๆอุ้ยอุ้ย
นั่งแล้วก็โง่อยู่
ครึ่งบ่ได้
ครึ่งบ่ได้
บ่คันมันคานได้มันสินั่งได้ อันนี้ขนาดคานยังครึ่งบ่ได้บ่ฮะ
เฮาบ่ได้หัดขานั่งให้แล้วนั่งบ่
บ่นั่งบ่
แต่คันจับไว้น่ะนั่งอยู่มันอยากโหยไปโหยมานะเอ้านั่งบ่ได้มันแต่อยากบิดเอ้าเอ้าเอ้าเฮ็ดหยังเนี่ย
ด้านนอกก็ฝนตก
เอาเรื่องดื้อ
ฝนตกพี่น้องบ่ได้เห็นแสงแดดแสงตะเวนมื้อนี้ผักยายรวยปลูกหลังบ้าน คืนนี้ก็คือสิตกเบิดคืนมื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อ มื้อเช้านี่แฮงซะด้วย เนาะ ฝนตกนี่เห็นบ่ ฮะ ฝนตกแล้ว บอกนาบ่ฮะ ปีนี้บอกดำนาบ่ สิอยู่แต่บ้านนี่ อมหัวนม <laughs> ดูดอยู่เลยหิวนมบ่ บ่
ถึกแล้ว
เพิ่นเห็นฝน
ถ้าออกมานี่นะแน่มึงนั่นมึงนี่กันนะ
บ่ อยู่แต่ในห้อง ฮะ เห็นบ่ฝนนี่นะ วะ ยายรวยเด้ ฮะ ยายรวยเด้
ด้วยออกหน้าแล้วยังบ่มา
ออกไปเฝ้าหมูมึงเนี่ยฝนตกนี่ เปียกแซะ ถนนก็เริ่มเปะตุ่มเปะ ไปยากมายากเข้าในเมืองบ่ได้ ฝนตกเพราะอากาศเย็นๆเด้พี่น้องหนาวๆเนาะ อืม ไปบ่ ไปเล่นน้ำฝนไปบ่ ฮะ
บ่
ไปเยอะไปเล่นน้ำฝน ไปบ่
ไปบ่ จึงจึงจึง
เห็นบ่รถนะ เอานมนี่ หัวนมนี่โดดเอา อืม เบิ่งแน่รถบึ้งวังบึ้งวังอยู่
เฮ้ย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  มันบ่เฮ้ย ไม่เท่าว่ามาเล่นน้ำหัวฮ่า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 จนน้ำตาแตกน้ำตาแตน
บ่ หึ หยังหึ หยังมา
อ่ะพอแล้ว พอจุกจุก
ค่ำแล้วยายรวยยังบ่มาอยู่
ยัง มันไปถามมาพร้อมกันนั่น
เนาะ
มึงเริ่มแล้วกูแล้วจะมาเอามา สองชั่วโมงสองชั่วโมง นี่
หนาว ออกมาข้างนอกนี่หนาว บ่ หนาวอยู่บ่ หืม
หนาวอยู่
หนาวอยู่บ่
หนาวอยู่
เยอะ อ้าว เยอะ ยัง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 
โอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มแล้ว
ยัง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 
คือไหน
อืม
มันได้พอกันจักมือ หืม นี่
นี่หยังหืม นี่หยัง อ่ะสบายดีเร็วๆ สบายดี
สบายดี
น้องอลิสไปแล้วเจอกันวันหน้าไปแล้วจ้าสบายด
สบายีดีบ๊ายบาย
สบายดีพรุ่งนี้ก็ครบหกเดือนแล
บ๊าย้บาย
ว บ้าพรุ่งนี้ก็ครบหกเดือนแล้ว
เงินบอกครบหกเดือนแล้วเย้